ให้หนักจัด
แล้ววันนี้มีซ้อมไหมเนี่ยพี่ทัศน์
พี่บอลอะไรดิ ซ้อมทุกวันเลยพี่
มี
โอเค
ซ้อมยัน6 โมงอ่ะ
ใช่เหรอ6 โมงเช้าเลยเหรอ
เมื่อวานผม
คุยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทักไปคุยรายละ
ได้
ใช่พี่6 โมงเลย
ไม่น้องให้กูวะโอ้โหโคตรเบา
ไอ้ช่วงนี้ผมน็อกว่ะพี่ผมแม่งเป็นไรไม่รู้ภูมิตกมั้ง
ไม่ตรงเคมามีคนโดดเหรอวะไม่อะ
เมื่อกี้ใครโดดจกอ่ะ
วะ
ใช่ปะ
น่า
น่ามีอีกนะ
ส่วนใหญ่
จะใช่อ่ะ
น่าจะมีอีกตีหนึ่ง
เอ๊ะเกาะไปไหนหมดวะ
ใช้ปุ่มเมาส์ตัวอะไรครับเมาส์กลางครับเมาส์กลาง กิ้งกลาง
อันนี้บ้านตรงข้ามกูเลยมาร์คสาม
โอ้
กดคลิกแล้วมาเลย
ตรงบันได ชั้นสองละ เดี๋ยวหนึ่งเลยนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วบ้านถัดไปมี
ถ้าผมเอาได้นะพี่เปิ้ล
ไม่มีกระสุนแล้วว่ะไอ้ปื้ม
ตกไกลอีกไอ้ที่สุดไรพี่เดี๋ยวดับไปตรงบันได
เดี๋ยว
แค่เนี้ยพี่
เกาะก็ไม่มี
โอ้ยมีให้ฟังมันเนี่ย ตาย
ผมก็ไม่พี่ได้เลย
สองตัว ก่อน
ขวามีปะเนี่ยเฮียบ้านกีนอ่ะดูดิ
อุ้ยรู้ได้ไง
บ้าเหรอผม
ใช่ครับพี่อยู่ตรงระเบียง ตรงมาร์คสี่นะ
จะเปลี่ยนหรอ ไม่เอาข้ามไม่ได้อะ
วิ่งมาบ้านแดงตัว
ไอ้ยมันข้ามแล้วมันข้ามแล้วบ้านไหนแล้ว
โอเคโอเคละละ
กูหมุนมาแหละไปด้วย
อยู่ในบ้านนะ
อะไรมุมพี่ ไอ้ยาโซนหัวใจก็โดดนะเว้ยภูระวังนะเปิด
พี่โดดมี
โอเค
เดี๋ยว
อยู่บ้านแดงนี้ตัวหนึ่งชั้นแรก
ไม่โผล่วะไอ้เชี่ยเหมือนมันรู้อ่ะ
รอดอยู่รอดอยู่อะไร
กี่ตัววะสองตัวเหรอ
เห็นตัวเดียวนะ
สองขั้นต่ำสองขั้นต่ำที่กูเห็นนะอาจจะเยอะกว่านั้น
ในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
อัก เรื่องนี่อักมาแล้วเด้
แต่เสียงมันเงียบไปแล้วนะผมว่าน่าจะถอยไปมุดริมแล้วปะ ระวังระวังทางพี่ด้วยส่วนใหญ่อะ
ไม่ได้ข้ามมันใช่
ได้อย่างนะผมยังไม่เห็นนะ
เงียบจัดเลยวะ
ไม่มีน้ำให้ดื่มสักอึกป่ะวะ
เมย์พี่เปิ้ลเมย์นี่
ไม่มีเนาะ
ตอบหน่อยนั้น
ปรากฏที่บ้านผมเอาก็ได้พี่
ได้น้อง ได้น้อง
เสือได้อยู่ เยอะไม่ได้นะหมดนะ
อักเหลือนะบ้านนี้ ก็ถ่ายไปไหนหมดวะ
มันนิ่งไปเลยวะ
บ้านผมมันมุดริมมันมุดริมก็บ้านอู่
โอเค
อยู่บ้านอู่เหรอ
ไม่ใช่มันยิงกูอย่างมุดริมเว้ยตอนแรกอะตอนแรกมุดริมยิงกูมานะเว้ย
ไม่รู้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 พี่หาจอไอ้บ้านอู่ ว่าไม่ใช่อะไรเฮียไม่ขายตลอดเลย
เช็คมุดริมเดี๋ยวพูมาดิ
ได้ได้
ปีนเหรอปีนเลยก่อนนะถ้าปีนได้
มามามาแล้วมาแล้วทางนี้ก็ได้
พี่เน็ตนะพี่เน็ต
มันมีเสียง
น้องหนึ่งล่างบ้านอู่น้อง
ห้องนี้เคลียร์ละเดี๋ยวห้องไก่พี่
มุดริมเคลียร์นะมุดริมเคลียร์นะ มุดริมเคลียร์แล้วเดี๋ยวล่างบ้านอู่พี่ปาระเบิดได้
โอเค
มีระเบิดปะปาไปชั้นบันไดอ่ะ
เฮ้ยมุมบันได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 อยู่มุมบันได
เน่มาได้เน่มาได้
เจ็บมากเจ็บมากอยู่ใน ควันเขียวควันเขียวอยู่ควันเขียวอยู่ในควันเขียวอยู่ในควันเขียว
รีบไม่ต้องเข้ามาไม่ต้อง ไปแล้วก็ไปดูห้องเล็กอ่ะห้องเล็กอ่ะ
ห้องเล็ก
ห้อง
เรา
เคลียร์พี่
เนี้ยเออ
ดูก่อนนะ
เอ้ยอยู่มุมขวาขวาขวา
ข้างล่างปะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันไม่ตาย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่หมอเหรอ
ลูกซองไอ้สัตว์เอ้ย
หมอก็อยากแล้วตัวปลอมไอ้เหี้ย
ตัวเราที่แตกดิ แม่งขอไปมอสตัวอีใช่ไหมใช่นี่ตัวเอไอ้สัส
ไม่เราสมมติหมดกันยัดกันเฉย
ร้านนอนวัดนะ
ไม่มีปืนเคอเลยเหรอ
ปล่อยให้เขาไปดี
เอ้ยพี่ผมชอบอะไรเนี่ย
ร้องเพลงน้อง
ยา
เฮ้ย
ไอ้ปื้มไม่เทสสามยังไงวะมันเล่นเป็นเปล่าวะพี่ปื้ม
ใครวะ
พี่เนน ว่าไง
ให้เขามาเล่นเด
คอม
เอ้ยเอา
ไม่รู้
ไอ้พูดอย่างเงี้ยพี่เนนนะเฮ้ย
ไม่บอก
ให้เขามาเล่นเดี๋ยวมึง
เอ้ยเอา พี่เนนไปดูเดี๋ยวไปดูพี่ปื้มพูดเดี๋ยวพี่เนน พี่ว่าไงอ่ะ ไม่ได้จะอะไรหรอกนะแต่แบบพี่ว่าไงแค่นั้นแหละ
ก็เล่นฮากว่าหม่อมจกมกเล่นตลกอีกไอ้นั่นกูบอกให้
ไอ้หรอ
ตอเลย
อดีพี่เนน
มึงเคยเล่นกับเขากี่ปีแล้วอ่ะที่เล่นล่าสุดอ่ะ
เอ้ยแต่เขาไอ้นี่อยู่พี่
เหมือนเดิม
ไม่ใช่หรอเดิมเลยหรออันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้เล่นนานไง
การเล่นมันต้องพัฒนาเว้ย
ไปไป
แต่ถ้าเอาไปทางสายคอนเทนต์มันก็อีกอย่างหนึ่งไงก็เข้าใจได้
อ๋อก็คือพี่เนนก็คือสายคอนเทนต์ที่พี่บอกเลยอย่างนี้หรอ
ใช่ใช่ตัวเดนัน ลิตเติ้ลดิโก
เหลืออีกเหลืออีกเหลือเท่านี้ ลุยลุยลุย
หน่วงไหวเฮียพี่พวกคอมพังแล้ว
ปล่อยซื้อไลเส้นไงนั่น
แล้วเส้นคือจบใช่ไหมจบ
เออซื้อเลยตอนเนี้ย
ขายคอมต้องเครื่องผมซื้อไลเซนส์อย่างเดียวได้ป่าวะ
เอ้ยภูใช้คอมอะไรอ่ะ
สัตว์มึงจะซื้อไอ้ทิวมึงไปซื้อไลเส้นก่อนในนั้น
ใช้อินเทลครับพี่
เฮ้ยพี่เพิ่งคนหน้าเรา
เฮ้ย
รู้หรอกกูดับ
ยังแม่งรู้วะเนี่ย
สองตัวไอ้เชี่ย
เครื่องอ่ะไม่รู้
แต่ก่อนได้ปูนหมดอ่ะบอกแค่นี้แหละ
แปดให้กูแปดให้ถือปืนดิ
สามตัว
เดี๋ยว โอ้ขวาผมตัวนึงพี่เพิ่ม โอ้ขวาสุดไอ้เหี้ย
น็อกแล้วขวาน็อกแล้ว
รู้น้องภูน้องภู
ไปเข้ามาก่อนครับแล้ว ก็รีบโผล่
ปิดก่อนได้พูดเหลือตัวเดียว
เฮ้ย ไม่เจอหน้าพูดเลย เจอควันในควันควันเขียวนะควันเขียว
เออ
ซ้ำ
ตายละ
ได้ชุบได้
โอเค เฮ้ย
สมองก่อนได้ปะ
อยู่ใกล้ๆเลย
เออ เดี๋ยว
แต่
ได้ให้ดูนะ
โทษปอน
โอ้มันหน่วงจริงว่ะเป็นไรวะวันเนี้ย ก็เหรอ
ต้องอินต้องไลเซนส์วะไม่ใช่
ขอแล้วต้องไลเส้นนะ
มันขายใครล่ะไม่มีใครแล้วอินว่า
คนซื้อมึงซื้อไลเส้นมาใส่ก่อนเดี๋ยวมึงค่อยเอาอินเทลไปขาย
อย่าเยี่ยม รู้ว่าผมตั้งแต่ผมซื้อ CPU มาแบบผมไม่เคยขายไม่เป็นเลยนะ
ไอ้มึง พี่ก็ขายไม่เป็น
ไม่รู้ว่าจะขายใครอ่ะพี่งงว่ะ
ต้องขายในกลุ่มคอม
ขายง่าย
ปะ ออนไลน์ปะ
แต่มันต้องมีค่าในหน้านิดนึงอ่ะดิ
ได้ยัง
ต้องสองอะ
100ได้ไหม
เออ 150ใช่ไหม300
เพิ่ม
ร้อยหนึ่งแรงกดโค้ดไม่มีเลย
ไป20ดาวไปเบิ่ม
<laughs> ตอนเล่นกูก็ไม่เคยขายเหมือนกันนี่เชี่ยไว้คนอื่นทำให้ตลอดอะ
อะไรอ่ะ
แต่ไม่อยู่บ้านไหนวะ
ชั้นสองเลยพี่ใช่
แต่ผมเคยขาย 3070 Ti
เอ
อุ้ย
ไป
สไม่แม่นจังอะ
10,000อ่ะ
ตอนมายิงกูตกรถเลซ่าน
เชี่ย
อยู่ไหนวะบ้านไหนวะที่ยิงอ่ะ
ชั้นสองเลย
สนามยันอะ
เจ็บละ
เจ้าต้องเอาเราไปชุบไปเพิ่มวะ
ทำให้มึงเล่นก่อนเลย ให้มึงเล่นเลยกูล้มลงเดี๋ยวกูขาดไหม อาจจะมาชิดเนินเหมือนกันนะเว้ยมันมีสองตัวลอง
อ๋อ กูเดี๋ยวพี่เล่นซ้ายให้ผม
โอเค ได้ครับเดี๋ยวรอพี่ปื้ม save ก่อนเดี๋ยววิ่ง
มันเสียบอะเล่นไปก่อน
ยอมไม่ได้ปอน นั่นมึงซ้ำมันเลยเหรอมันไม่ทำกูมึงทำมัน
อ๋อเหรอ
ชิบหายแล้ว
เออชอบไม่นั่นเลย
ชั้นสอง
นั้นมึงเก็บแบบ พวกไว้บ้างดิเฮียจะไม่เหลือพวกแล้วตี้เราเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพี่ปื้มผมตัวทีว่าผมตัวเดียวจัดเลยว่ะพี่ช่วงเนี้ย
อ่าละ
ตัวเดียวมานานแล้วว่ะ
<laughs> ลักกี้ลักกี้
ไม่เอาใครเลยอ่ะพี่ปื้มบอกยังไม่เอาใครเลยเหรอ
เฮ้ยรถจิ๊บใครมา
ขอโทษพี่ปื้มขอโทษรอบหน้าผมจะทำใหม่นะ
เอ๊ะรถเข้าเมืองพี่นัน
ไม่เป็นไรน้อง
โอ้โหเจ็บเลยเอา
เต็มเลย
ได้อยู่ครับ อยู่ไหนวะอยู่บ้านไกลตอนนึงเหรอ
ใช่ใช่อยู่ดัดฟ้าตัวหนึ่งกับบ้านไกลตัวหนึ่ง อยู่บ้านไกลสองบ้านไกล บ้านไกลสองตัว
เอาไว้
ทางเออ
นะครับผมพี่ขอตาใส่หน่อย
ได้ครับพี่
กัดหูมาตายหน่อย <laughs> โอ้โหขอไปกัดภูละลาชูเป้าใช่ใช่
บู
คือก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ไปตอบแชทคนดูแล
บู บู
เอาพอดอยู่
บูน้องเราปะนันใช่ไหม
น้อง19เองพี่
ไม่หมายถึงบูอะ
ไอ้บู16มั้งไอ้บูอ่ะ เด็กบ้านน่ะเด็กบ้านน่ะไอ้บู
เด็กปั้นเด็กปั้น
ถึงบ้านพูดด้วยพี่หน่อยดิ
เดี๋ยวดูให้ครับพี่ อุ้ยพอดีเลย
ไปลูกแบบไปหน้าโดนโอ้โหแม่ง
มันอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยนะ
เอ้ยสวย หัวจัดหัวจัด น้องอยู่หลังบ้านเลยพี่แป๊บนึงผมหามุม
เอ้ย
ฉีกกัน
เองเล่นเองก็เกรงใจพี่หน่อยดิพี่ไม่ได้เล่นกันเลย
เจ้าโหดว่ะพี่แม่งเก่งว่ะ
ตาย
เฮ้ยเหี้ยเป็นไรละ
เก่งเฉย
โหดแล้วผมอ่ะ
ห้องตึงปะวะ
ตึงทุกวันเลยพี่ตอนเนี้ย
เมื่อวานคนลดก็ไม่ ได้นี่หว่าเมื่อวาน ขอดูห้องหน่อยวันนี้ตึงปะ
มันน็อกว่ะตัวเดิม
เปลี่ยน line up หรอพี่ เอ๊ะ
หมดจะ เพื่อนมันน่าจะอยู่บ้านนี้มั้งพี่นัน
ถาม
ก็
ไปถามโค้ชเลย ไปถามโค้ช
อุ้ย
ให้หมดอ่ะ อ่ะ มึงว่ากูยิงไม่ได้ที่กูน่าเก่งขึ้นหน่อย
ถามโค้ช
หน้าพี่อะไรโอ้ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
หัววะพี่ข้าง
เจ็บขวาเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอ้ย
ฝ่ายปะโบเริ่มฝ่ายปะ มันไปกัน โอ้ยพี่โดนหลังยิงพี่โดนหลังยิง โอ้ยมัน
เป็นไรล่ะ
ไปวะ ไอ้ตรงนี้ปิดนะตรงนี้ปิดนะ ตัวละครใหม่หมดไปประมาณเท่าไหร่วะไม่รู้อ่ะ
คุย
20,000ได้มั้งพี่
20,000 25,000
25,000ครับ25,000
วันนี้ห้อง
25,000คือดวงสวยสองถ้าดวงดีก็23,000
ถ้า เดี๋ยว
ขวาปะภูอ้าวหมดเลยเหรอ
มาละมาละ
ไอ้เหลือตัวเห็ดแล้วท่านั้นน่ะภู เห็ดแล้วก็ตีขวาสองตัว
มันดักเรารอแล้ววะ พี่
User joined your channel.
เป้ง
โคตรโหดกระโดดยิง ใครมาวะเนี่ย
ว่าไม่ได้จริงยิงมันเลย
ไม่บอก โค้ช
ว่าพี่บอสพามั่วจัดอ่ะพี่ทัศน์
พี่บ๊อบสวัสดีครับ
จะบอกให้พาผมเล่นไม่ได้อะเมื่อวานอะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้
แบบเฮ้ยอย่าไปอย่าไปรอแป๊บเว้ยเอ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะเมื่อวานอ่ะ
แล้วบอก ไม่ แล้วบอกว่าจะเฉิดโอ้ก็เราก็รู้อยู่
ไม่เห็นหรอเทโก้ดีอ่ะควยน้องกูไม่ไหวมึงก็เห็นอยู่
ไม่ไหวใช่ไหมไอ้สามคนนี้ไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอ่ะโอ้โหแบบสามคนแบกคนเดียวไม่ได้อะ
ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวเบรกทุกจังหวะเลยพี่กู
คิดว่าไงวะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนหมดวะ
รถไม่มีเลย
รถมาใส่พี่มีอยู่ภู
วงสวยนะพี่แต่คิวไม่มีเลย
ตรงไปเลยภูบ้านบ้านนี้ภู
รออะไรอ่ะ
ไม่มีคิวกันเลย
บ้านบ้านบ้านนี้ภูบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เดี๋ยวน็
แต่พื้นที่เล่นได้
โอเคโอเค
อกมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งเล่นยากตรงไหนล่ะ
แต่พื้นที่เล่นได้นะแต่ไม่มีคิวกันเลย
เทโก้ไอ้นันงงเลยไอ้นัน
ว่ะ
แบบโดนเบรกไม่หยุดอะผมอะผมบอกว่าแบบพี่ผมเล่นเถอะผมบอกเงี้ยพี่ทัศน์พี่ว่าไง
แบบโกรธพี่เลยตอนแรกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออบอกว่าพี่ผมเล่นผมมึนแล้วอะคือผมจะไปพี่โบ๊ทเบรกผมจะไปพี่โบ๊ทเบรกบอกว่าพี่ผมเล่นเถอะผมขอร้อง
ไม่ใช่
ไอ้คนนี้ไม่ได้ยิงอยู่ด้วย
กูเข้าใจผิดเว้ยเทโก้อะ
คือว่าแบบดูคนละมุมกับผมอะ
ฝากสามโค้ดหน่อยดิพี่
แค่ผมมึนเลยแบบ
เรารอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นรอคำ
เป็นไงเทโก้ทัดยอดปะ
ยอดไปดูอยู่
โอ้ ก็รู้อยู่
เอาจริงก็สวยหมดนะมิรามาก็สวยนะแต่ว่า
สวยทุกแบบ
ผมไม่รู้ว่าคุยกันยังไง
นี่ไงมันโดนเนียนไหมมันก็มาหมดแล้วมันโดนเนียนมา นั่นแหละแก้มาแล้วแก้มาแล้วมิรามา
แต่ถามว่าสวยไหมสวยสวยสวย
ได้เวอยู่ไงเขาเรียกว่าได้เวอยู่
วันซ้อมได้อะไรเยอะอยู่
ได้เว อย่างน้อยไอ้นันมันก็รู้เรื่องอันนี้มากขึ้นอ่ะ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ความคุ้มค่าใช่ไหมนัน
เออ
แบบโอกาสที่เราจะเสียไปอะไรประมาณเนี้ยคือไอ้นันมันเป็นห่วงว่าโอกาสที่เราจะเสียไปไอ้เกมเทโก้อะจริงๆเราเข้าวงได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะนะครับ
เออ เรียกไว้แผนดี
เฮ้ย ใครเขาขับรถผ่านหน้า
ใช่หมายถึงบอกเลย
เห็นป่ะภู
ขับกว้าง
เฮ้ย อย่านะ
ไอ้ภู
พี่เฮ้ย
เรื่องลองไป
ไปหลังรถเลยหลังรถเลย ถามตาย
ไปภูเฮ้ยรถส้มไข่รถส้มมันเหรอ ส้มไหลเหรอ
อีกที่หนึ่งอยู่บนเขาอะพี่
ขับมาเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เก็บเสียง ทางห้องน้ำมั้ง ไปช่วยอะ
รอครับรอเดี๋ยวร
ใช่ว่ะไอ้พี่บอลไม่โดนแบนแล้วอะ
อ ก็จะยังไงอะไรยังไง
ละครใหม่อ่ะ
ดูไปเรื่อยๆครับ
ขับไปได้เลย
ได้เลยเหรอน้อง
โอ้ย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 
โบเดี๋ยวพี่เอาให้
เอามันเอามัน
พี่จะละมาพี่เลยมาพี่เลยเออ
อยู่หลังต้นไม้เลย
มาไปเลยไปวะนี่มัน กูล่าหมดแม็กไง ซ้ายพี่ตัวหนึ่งโผล่หน้าพี่เลย
สุดท้ายละ
โอ้ย
อุ้ย
สองตัว
ตึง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 